อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะศึกผนึกเนาะกำลังนะคะหุบเขามังกรนั่นเอง ซึ่งนะคะในส่วนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่ามันจะมีแบ่งเป็นสอง part ด้วยกันเนาะที่เป็นบอสปลุกพลังแล้วนะคะ มันจะตียากขึ้นไปอีกเนาะกับบอสที่ยังไม่ได้ปลุกพลังที่เป็นตามเลเวลนะคะอ่าซึ่งปลุกพลังมันจะเป็นประมาณช่วงเลเวลสามสิบเนาะทุกคน มันจะมีนะคะไม่แน่ใจว่า สามสิบไหมเนาะมันจะขึ้นว่าปลุกพลังนะทุกคนเห็นไหมคะว่าตรงข้อมูลของบอสที่มันแพ้เนี่ยมันจะมีข้อมูลนะคะ ขึ้นให้เลยว่าบอสแพ้ธาตุดินนะคะ แล้วก็แพ้ในส่วนของการถูกยั่วยุเนาะมันจะมี stack นะคะ แล้วก็เราก็จะได้รับของเพื่อมาแลกของนั่นเอง สามารถดูข้างบนได้เลยนะคะ นี่ปลุกพลังไป โอเคค่ะอ่ะอันนี้เซฟก็ slow นะคะ มันสามารถปรับได้เลยนะทุกคน ซึ่งสามารถปล่อย auto ได้เลยนะคะ แต่ว่าเซฟยังไม่ได้ test กับสมบัติใหม่เลยนะ ที่เป็นสมบัติของที่มันเหมาะโกชิโดยเฉพาะเลยนะคะะทุกคนสังเกตนะคะว่าข้างบนเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นนะคะ เป็นเหมือนแถบสีแดงเนาะ อันนี้คือกรณีที่มันโดนยั่วยุนะคะ มันก็จะขึ้นแถบมาให้นะคะเลยแล้วก็ stack นะคะที่มันขึ้นสามขีดเนี่ยนะคะ stack เนี่ยมันก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าโยยุไม่ไม่ครบหลอดใช่ไหมมันก็จะขึ้น stack ไปเรื่อยๆจนครบสามแล้วเราก็จะโดนแรงยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า stack มันครบหลอดปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้นะคะ อย่างที่เห็นไปคือบอสมันจะโดน stun นั่นเอง แต่เมื่อกี้ที่สังเกตเนาะเหมือนตอนช่วงที่บอสมันโดน stun เนี่ยมันก็แค่เหมือนหยุดแล้วโดน stun นะเหมือนมันไม่ได้โดน damage แรงขึ้นนะคะ เหมือนถ้าเกิดก่อนหน้านี้ที่เราเคยเล่นกิจกรรมเนี่ยเวลามันติดหลอดอย่างนี้มันจะโดนแรงขึ้นนะ แต่อันนี้ดูเหมือนมันจะไม่ได้แรงขึ้นขนาดนั้นนะคะ อันนี้เซฟไม่มีตัวของมอสเซล่านะคะ เซฟก็เลยใช้เป็นในส่วนของมะม่วงมาช่วยแทนก่อนเฉยๆนะคะทุกคน แต่ที่จริงเซฟไม่สังเกตเลยนะบอสมันโดนแบบเพิ่ม buff หรือแบบโดนโจมตีแรงขึ้นเพิ่มหรือเปล่าเนาะแต่เซฟใช้มะม่วงมาช่วยไว้ก่อนนะคะ อ่ะแล้วถามว่าทำไมถึงใช้ตัวของมากะลองด้วยนะคะ มากะลองเนี่ยนะคะมันจะมีเพิ่ม cri ให้เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือมันจะสามารถเขาเรียกไงอ่ะอ่าช่วยแทงได้นิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีไอตัวที่มากะลองที่มันปล่อยแบบตัวที่เดินขบวนพาเหรดเนาะทุกคนมันจะอยู่ข้างหน้านะคะพอมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะช่วยแบบจังหวะที่โดนบอสพอดีนะคะทำให้ตัวของทีมเราเนี่ยไม่ได้โดนจ๋าขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเห็นเมื่อกี้เนาะตัวของโกชีนะคะโดนทีเดียวคือปิวเลย อันนี้ท็อปปิ้งที่ใช้นะคะ ซึ่งด้านด้านขวาล่างทุกคนเห็นไหมมันจะมีเงื่อนไขของการใช้ตัวที่เป็น special อยู่ ซึ่งเซฟลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันก็อาจจะแบบ ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นเนาะ ก็เลยแบบใช้เป็นเซตนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าตัวแท้งเราเนี่ยมัน heal อะ heal ทันอยู่แล้วเนาะ ตัวของมัมมี่นะคะทุกคนคือมัน heal ค่อนข้างทันอยู่แล้ว แล้วก็ดาวนะคะเขาปรับจำนวนดาวให้เลยเนาะเป็นห้าดาวนะคะ อ่าอาจจะซีแค่เรื่องของท็อปปิ้งเนาะทุกคน นี่ค่ะ พยายามทำเขาเรียกไง cool time เยอะๆไว้ก่อนนะคะ แต่ตัวโกชีสเนี่ยเซฟใช้เป็นโจมล้วนเลยนะทุกคน คือเน้น damage นะคะ หรือใครจะลองใช้ cool time ผสมด้วยก็ได้เนาะ บางทีอาจจะแบบทำให้หลบ skill ได้ทันมากยิ่งขึ้นนะคะ จะบอกว่าด่านหมวดนี้เนี่ยเหมือนมันจะ up level ขั้นต่ำเจ็ดสิบให้เราเลยนะคะทุกคน แล้วก็จำนวนดาวเห็นไหมมันเพิ่มให้เราเป็นห้าดาวเลยนะคะ ตรงนี้น่าจะช่วยเพื่อนๆได้ดีมากๆเลย ที่จริงน่าจะเพิ่มคีย์มากกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเซฟอาจจะต้องปรับปรับท็อปปิ้งเพิ่มด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆที่ลองใช้งานดูก่อน น้องมะม่วงนะคะ หรือทุกคนจะลองเป็นตัวอื่นที่รู้สึกว่าเพิ่ม cri หรือเพิ่ม damage ให้ก็ได้นะ อืม แต่ว่าตัวของเซฟเนี่ยตอนนี้ยังแบบอ่ะกิจกรรมที่เป็นขุดขุดระเบิดตรงนั้นน่ะยังไม่ค่อยได้เล่น ก็เลยอาจจะทำให้ยังไม่เห็นภาพแบบหรือว่าได้ตัวมอสซาเรลล่ามาแบบไวๆเนาะทุกคน เดี๋ยวเซฟจะไปลองลองลงกิจกรรมตรงนั้นดูนะคะ เพราะว่ามอสซาเรลล่าเนี่ยเห็นมีคนใช้ลงแล้วเขาบอกว่าเออทำให้ damage ค่อนข้างเยอะขึ้นด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆ เอาล่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราตีระดับทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นการปลุกพลังนะคะ จะใช้เป็นทีมไหนเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนที่เซฟบอกว่าให้ทุกคนสังเกตกันเนาะว่ามันจะเสียเปรียบอะไรบ้างนะคะสำหรับบอสมันจะมีข้อมูลบอกให้เลย อันนี้ก็คือถ้าเป็นบอสที่ปลุกพลังนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้ให้เรานะคะ เราสามารถไปช่วยเพื่อนๆตีกันได้เหมือนกันนะ อ่านะคะ ต่อมาค่ะ list ของอาณาจักรนะคะ อันนี้คือแบบระดับทั่วไปนะทุกคนก็จะมีระดับอ่าน้อยๆนะคะ ที่เราแบบได้จากการที่เราลงอ่าเขาเรียกไงลงแบบ เอ่อบอสหรือลงพวกแบบว่า arena หรือลงเอ่อเป็นพวกลงด่านนะคะต่างๆเนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เรา อันนี้คือท็อปปิ้งที่ใช้ทีมนี้นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ อันนี้คือจะบิวให้ธาตุดินแรงๆนะคะ แล้วก็มีการเพิ่ม cri ด้วย ตัวของชูครีมนะคะ สามารถช่วย heal ได้ค่อนข้างเต็มหลอด อันนี้เราก็เลยจะใช้กันอยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวล็อกสตาร์นะคะ คาดว่าจะมาช่วยในส่วนของ cri นั่นเองค่ะ เออ นี่แหละ นะคะ อ่า ท็อปปิ้งประมาณนี้นะคะ แทบจะเป็นคล้ายๆเซตเดิมเลยทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามหาเลเวลสูงๆให้เนาะทุกคนแบบทีมทั่วไปนะ เพราะว่านี่ก็คือขึ้นมาเลเวลยังไม่ค่อยสูงนะคะ ชูครีมนะคะ ก็เป็นเหมือนท็อปปิ้งที่เราเอาไปลงด่านกันเลยทุกคนนะคะ เซตคริล้วนนั่นเอง อ่า เห็นไหมคะ ความแตกต่างนะคะ เพราะว่าวอตปกติเนี่ยข้อมูลเสียเปรียบนะ มันจะไม่มีการเสียเปรียบต่อการยั่วยุมานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นจุดที่ทำให้มันเปลี่ยนกันนะคะ โอเค เอาละค่ะ มาแล้ว นี่ เอาแล้วมุดดินมุดดินหนึ่งแล้ว โอเคมานะคะ อ่ะ อันนี้จะค่อนข้างง่ายนิดนึง แต่ว่าตัวของ อ่า โกชินะคะ จะตุยเย่นะคะ ทุกคนหนึ่งครั้งเนาะนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะสามารถพอยืนกันได้นะคะ นี่ อ่ะ ล็อกสตาร์ช่วยฮิลประมาณนึงปุ๊บนะคะ จังหวะเลื่อนรถก็จะมีชูครีมค่ะ คอยช่วยนะคะ ตัวที่มันถูกเงียบๆก็จะเป็นตัวของมัมมี่ค่ะ ตัวของน้องมัมมี่นะคะ หรือเฟตตูชิเน่เนี่ย มันเป็นตัวที่ฮิลตัวเองค่อนข้างแรง แล้วก็สามารถยืนได้นะคะ ก็เลยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มาช่วยได้ดีมากๆ แถมยังสามารถ buff นะคะ เหมือนกับให้ในส่วนของความเสียหายธาตุดินอีกอะไรอีกนะคะ ซึ่งมันจะค่อนข้าง combo ไปกันกับตัวของบาชีสเค้กนะคะ หรือโกชีสค่ะ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ลูกเกด ให้ลองดูนะคะว่าใช้ลูกเกดเนี่ยมันจะทำให้ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมากหรือเปล่า ถ้าใช้แล้วเพิ่มไม่ได้มากขึ้นนะคะ ใช้เป็นตัวล็อกสตาร์ที่เพิ่ม cri ให้เลย ตัวนี้อาจจะ work กว่ากันนะคะทุกคน ให้ลอง test ได้เลยนะคะ ส่วนมอสซาเรลล่าเนี่ย อันนี้พอมันไม่ได้ลองด้วยตัวเองเนาะ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ confirm ให้กับทุกคนในขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวไว้วันไหนนะคะ ที่ได้มอสซาเรลล่ามาแล้ว เดี๋ยวเซฟจะมา confirm ให้ แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่าตัวมอสซาเรลล่าเนี่ยเป็นตัวที่น่าน่าสนใจนะคะ เออ เอาล่ะ ส่วนถามว่าตัวใหม่เช่นน้องโอลิฟนะคะ ดีไหมน้องเซฟเคยเอามาลองเล่นแล้วรู้สึกว่าน้องโดนตะปบตายนะคะ บางทีก็เลยอาจจะยังไม่ได้ใช้น้องโอลิฟเท่าไหร่นะคะ หรืออาจจะต้องมี way ในการเล่นสลับน้องอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะน้องเนี่ย buff ให้กับทุกธาตุเลย ซึ่งค่อนข้าง ดีนะคะ แต่ว่าจะใช้ในทีมไหนหรือใช้ในด่านไหนและโหมดไหนอาจจะต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะแลกของตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็บัตรขวามือซ้ายอ่ะขวาล่างนะคะเออมันเป็นตัวของบัตรเรียกบอสนะคะ เราสามารถเรียกบอสมา say hi หรือว่ามาเผชิญได้เลยค่ะทุกคน อย่างนี้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย